ตอนนี้นะครับรถขบวนคอนเทนเนอร์นะครับที่เจ็ดสองหกนะครับ เขตท่าม่วงนะครับจอด นะครับ เพื่อหลีกทางให้กับรถไฟขบวน สายใต้นะครับเป็นรถไฟขบวนธรรมดานะครับ ดูไกลๆน่าจะเป็นขบวนสองห้าหนึ่งนะครับ ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์ นี่นะครับ เนี่ยรถตู้คอนเทนเนอร์นะครับ จอดหลีกให้กับขบวน สองห้าหนึ่งนะครับ ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ ขบวนเจ็ดสองหกนะครับขบวนบรรทุกคอนเทนเนอร์นะครับเขตท่าม่วงนะครับ ตอนนี้เริ่มออกตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ทำขบวนนะฮะหัวเจ้าจากดีเซลสี่หนึ่งศูนย์สาม นะครับ ขบวนนี้ยาวมากๆนะครับ ที่รถไฟขบวน เจ็ดสองหกนะครับต้องจอดเพื่อให้ขบวนสองห้าหนึ่งเดินทางไปก่อนนะครับเพราะว่า หลังจาก สถานีรถไฟชุมทางหนองปลาดุกไป ทางทิศเหนือนะครับก็จะเป็นรางเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรอให้รถไฟสายใต้นะครับผ่านชุมทางหนองปลาดุกมาก่อนนะครับแล้ว ทางนายสถานีนะฮะจะได้ สับ รางให้กับขบวน เจ็ดสองหกนะฮะเข้าสู่ทางหลักนะครับเพื่อมุ่งหน้าเข้ากทมนะครับ